แข็งดัง ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ สวัสดีค่ะวันนี้ยิ้มแย้มจะมาทำลำไยอัญมณี
ใช่ค่ะลำไยอัญมณีนะคะ
ลำไยอัญมณี
อุปกรณ์ ใช่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีง่ายๆนะคะลำไยที่ควานเม็ดออกแล้วแม่ปุ๋ยทำให้หนูยิ้มหนูแย้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าปีโป้สามสี
หนึ่งสองสาม
ค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ
หนึ่งสอง
อันดับแรกคุณแม่จะเอาสีแดงก่อนนะคะ เอาใส่นี่หนูแย้มทำเราต้องทำทีละสีนะคะ บีบลงไปเลยค่ะแล้วคุณแม่ก็จะเอาไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ ให้มันละลาย เริ่มละลายแล้ว นี่ได้แล้วนะคะ สีแดงเมื่อกี้ เราดูดเอาใส่ลิงนะคะ ดูดลงไป เสร็จแล้วหยิบอันนี้ มาใส่ตรงนี้ นี่อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้น้องง่ายดี บีบใส่เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ให้เอามาใส่อีกค่ะ เอาปลาไปย้ำก็ได้ค่ะ โอเคพอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสีต่อไปสีสีต่อไปสีเขียวค่ะ
กิน
ไปสีเหลืองมาแล้วนะคะ
คันมันแล้วตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ เราไปแช่ตู้เย็นกันเลยนะคะ
อ่า อันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะแม่ปุ๋ยทำแล้วก็แช่ไว้ให้หนูยิ้มหนูแย้มเรียบร้อยแล้ว
แข็งดัง แม่ปุ้ยคะแข็งดังมาชิมกันเลยนะคะ ชิมกันเลยนะคะ มาชิมกันเลยนะคะ
ได้ความหวานของลำไย หอมวุ้น หอมวุ้นปีโป้แล้วก็เปรี้ยวนิดๆเยี่ยมมาก
ขอตัวลาไปกินน้ำวุ้นเย็นก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ